ที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย
สนับสนุนโดยซิมอินเตอร์จาก True Move ก๊อกน้ำซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม ขนาดใหม่ใหญ่ไหลแรง
อิ่มมากเลย
โอ้ยป้า ไม่เอานี่มีข้าวติดนี่
ขอบใจขอบใจ วิ่งไหม มาเลย
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทิ้งไว้นะไม่ต้องล้างนะเดี๋ยวให้โก้มาล้าง
ไม่เป็นไรหรอกป้าแค่นี้เองอะ
โอ้โห ลูกนี่น่ารักจริงๆเลยได้เป็นลูกสาวก็ดีดิ
ก็ให้แพรเป็นลูกป้าไปเลยดินะ
เป็นลูกเลี้ยงเหรอแก้วตาไม่เอาเมื่อ ขอเป็นลูกสาวแก้วตาก็คงไม่ยกให้หรอกเอาเป็นว่า ขอเป็นลูกสะใภ้ก็แล้วกันดีไหม
ป้าพูดอะไรอ่ะ นี่ป้า พี่กิจจะกลับมาจากฟาร์มตอนไหนอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันทำไมถามทำไม คิดถึงเขาล่ะสิ
เปล่ากลัวป้าเหงาต่างหากล่ะ
ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงป้าเลยป้าล่ะไม่ต้องห่วงห่วงไอ้ฟางนอนห่วงไอ้กิจเถอะเมื่อเช้าโทรคุยกันนะเสียงยุ่งเลยเห็นบอกว่าอุศนีก็มาลากลับบ้านอะไรไปธุระอะไรก็ไม่รู้
อุศนีไม่อยู่หรอ
ใช่ไม่อยู่ตอนนี้นะไอ้กิจมันต้องทำงานคนเดียวยุ่งมากเลยป้าว่าจะหาใครไปช่วยมันดีไหมก็ไม่รู้มันจะว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอางี้นะป้า เสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมเดี๋ยวแพรไปช่วยพี่กิจที่ฟาร์มแล้วกัน
ทางท่านเหรอจะดีเหรอ ก็ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นป้าโทรไปบอกเลยนะ
ไม่เอาไม่เอา แพรก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่เขา
ก็ตามใจ
กินน้ำไหมป้า มาสมัครงานนะคะ
ที่นี่เขาไม่รับสมัครแรงงานเด็ก
นี่ โตเป็นสาวแล้วนะ
นี่แล้วมาทำไมไม่บอกอ่ะ
อ่ะถ้าบอกพี่ก็รู้สิ แพรกจะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่อ่ะกลัวพี่เหงา
แต่ที่นี่มันงานหนักนะจะไหวเหรอ
ระดับแพรวาเนี่ยไม่ไหวมันรู้ไป ได้อยู่แล้วแต่แพร กะจะมาช่วยแค่2-3 วันเท่านั้นนะเพราะเดี๋ยววันจันทร์นี้แพรต้องกลับไปเรียนแล้ว นี่อะไรพี่เกด
อ๋อที่อาหารหมูอ่ะเนี่ยลองเขย่าดู
ไหน
อาหารจะออกมานั่นแหละเขย่าแรง
เออน่ารัก
อย่างนั้นแหละเขย่าแรงเขย่า
ไม่เอากลัว
ไม่ต้องกลัว
คุณกิตครับ รถอาหารหมูมาส่งแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ นี่แพรวาครับน้องสาวผมเอง
สวัสดีค่ะ
เขาจะมาฝึกงานที่นี่2-3 วันนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อ๋อมาดูแลแทนคุณนายเหรอครับ
คุณนายที่ไหนพี่กิต
เดี๋ยวผมตามออกไปครับ
ได้ครับ
ก็คนที่นี่เขาเรียกอุศนียกนาย
น้องพลอยกินข้าวแล้ว นี่ผอมไปหรือเปล่าเนี่ย คนที่นี่เขาเลี้ยงดีหรือเปล่าอ่ะ แล้วอยู่สนีเนี่ยน่ะมาแกล้งเลยหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นมาแกล้งอะไรเนี่ยนะสู้ไปเลยกลับไปเลยนะ ไม่ใช่ของตัวเองนี่นะยุ่งอยู่ได้
โอ้โหพูดภาษาหมูเป็นด้วยเก่งจังเลย
เฮ้ยพี่กิต พี่เลยเปล่า
ฮะไม่ได้ยินอ่ะพอดีฟังภาษาหมูไม่รู้เรื่อง
พี่กิตอะเหอะน้องพลอยกินข้าวอีกนะจะได้อ้วน
โอ้
พี่กิตกินข้าวยัง
ก็รอคนแถวนี้อยู่แหละอ่ะ
แล้วก็ไม่บอกโอ้โหดีเลยเดี๋ยวน้องพลอยไปเสิร์ฟโต๊ะอาหารมาน้องพลอย
นี่ตลกตลกละ ไปเร็วไปกินข้าวแล้วไป
ไม่ได้จะปล่อยให้น้องพลอยกินข้าวคนเดียวได้ไงเรา มาน้องพลอยกินข้าวเร็ว น้องพลอย น้องพลอยกินข้าวเร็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 ว เร็ว น้องพลอยมากินข้าวแล้ว อ้วนเนาะ โอ้โห
เต็มที่เต็มที่วันนี้ เนี่ยมีกับข้าวนะ มาน้องพลอยมา <coughs> กินข้าวน้องพลอย <coughs> น้องพลอย
จะได้เปลี่ยนบรรยากาศในตัวเลยนะ
โอเค
เขามีงานอะไรเหรอ
อ๋อคนงานทำบุญเลี้ยงพระ
โอ้ยว่าแล้วมีเสียงบทสวดด้วย
แพร แพรชอบที่นี่ไหมอ่ะ
ก็ดีนะสงบดี
งั้น ถ้าให้แพรมาอยู่ที่นี่
พี่กิจชวนแพรมาอยู่ที่นี่เหรอ
อ๋อเปล่าไม่ได้ชวนก็แพรเป็นน้องสาวพี่อ่ะที่นี่มันก็เหมือนบ้านแพรอยู่แล้ว
น้องสาวเจ้าของฟาร์มหมู
ใช่ฟาร์มพี่ก็เหมือนฟาร์มน้อง
ไม่เอาอะ ไม่อยากเป็นน้อง เจ้าของฟาร์มหมูอะ
โอ้โหนี่ อย่าบอกนะว่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มหมูซะเอง ไม่ทันไรนี่ยึดฟาร์มพี่แล้วเหรอ
จะให้ยึดปะล่ะ แพรจะกลับบ้านละ กลับพรุ่งนี้เช้า
อ้าวงั้น เดี๋ยวพี่ไปส่งแล้วกัน
ไม่เป็นไรอ่ะ แพรมาได้ก็กลับเองได้
เดี๋ยวนี้เก่งนะเราอ่ะ
งั้นก็ไม่ใช่แพรวาสิ
น้อยใจเดี๋ยวก็เสียใจ มา น้องพลอยมา น้องพลอยเอ้ย เมื่อไหร่แพรเขาจะเข้าใจพี่สักทีนะ
ด้วยเหตุใดก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้
พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ ทำ